อีหยังนี่อีหยังนี่นะผมมาเฮ้ย บ่ โอสิ เมื่อว่าเมื่อเกี่ยวข้าวน้ำประตูอยู่บ้านโคกพู
เมื่อบ่
จะอยู่น้ำบ่เฒ่าอยู่พี่เด้อเจ้าเด้อแม่เจ้าเจ้าแม่เจ้าเมื่อเด้อ อยากไปลุงเลยใช่คน
เนี่ยไป
ลุงนั่นใช่ลุงนั่น
ลุงอยู่นู้น
เออเออลุงไปเออลุงไป
แม่เกิด
อย่าเกินเกินอะไรอยู่ไม่ได้ไปใส่จะเกิน ป้าเอิญมาเอานมเจ้าหิไว้มาเอานมหิไว้
ไปเอานมไปโอ้ย
บี ซื้อตัวนั้นให้เลยสิบห้าพัน
ลองวีก่อน
เออ
ช่องเดือนแล้วปะจ๊ะ
อาเถอะ
บ้าบงามแท้
มันถิ่มเดี๋ยวก็ลดให้
ไม่ขึ้น นี่ได้แล้ว
ป้าป้า
ไป
เออ จะขึ้นอะไรบ่ได้พามือไปใส่จะขึ้นขึ้นมาเอิญมาเอานม โอ้หอนเลยปลาลุงเอ้ยเนาะ เหือจนเดือดมุงหนากะ โมเมนเหือหน้าตาให้พี่น้องเลยเนาะโดย กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปาดง เอฟ ซี ที่หักแพง ทั้งซ่อแม่น้องน้ำพิงเนาะโดย กลับมาพบมาพ่อในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยทางแม่น้องพิงกะอยู่พี่เนาะ ดีทางน้องแตวเพิ่น ฝากเงินเนาะฝากเงินเมื่อนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเงินที่เดือจากเฮ็ดตุเพิ่นยัง ให้ทางพ่อของน้องแตวเพิ่นเดือสองแสนกะ เฮาเพราะว่าทางพ่อกับแม่เพิ่นกะซื้อที่อยู่ที่นอนให้เพิ่นครบแล้วเนาะ เกิดเป็นนัวกับสบุนหาสิซื้อไปให้เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยเขานำจำปากะหาสิซื้อไปให้เพิ่น ก็เลยคิดว่า <coughs> เงินสองแสนหัน ก็น้องแตวเพิ่นก็มีส่วนร่วมน้ำเนาะเฮาก็ได้ว่าไว้ให้น้องแตวเพิ่นได้ซื้อนมให้สีใส่ดีกว่าบัดนี้เนาะ เงินจากที่เดือจากของยาปูหั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ทางยาปูเพิ่นอยู่ทางแข่งกับปลาซักเนาะเพิ่นได้ฝากเงินมา สุดซอยที่ยกย้ายตู้ไปแล้วก็ซื้อเครื่องเพิ่มเฮ็ดตู้เพิ่นยังค่าถกค่าสร้างอะไรพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสิพอค่าสร้างนี่ก็ โตเฮ็ดหลังเฮ็ดตูบนี่เนาะที่สบุญจำได้เฮ็ดตูบนี่ ก็ เฮ็ดหลังแรกหันเบิด พอดีล้านหก หนึ่งล้านหกแสนเนาะหนึ่งล้านหกแสนพ่อพี่น้องเอ้ยก็เทพื้นวันนี้เทพื้น นั่นก็เพิ่นว่าว่าห้าแสนแต่เฮาให้เพิ่นหกแสนเนาะโดยก็เป็นอยู่ สองล้านสองแสนเนาะ โดยหรือว่าสองล้านสองพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ รวมซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อปูนซื้ออีหยังหลายๆอย่างพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เงินเดือจากที่สบุญบอกไปอะไรเนาะเงิน เงินสี่สี่ล้านแปดที่ครั้งแรกนั่นพ่อพี่น้องเอ้ยซื้อ นู่นซื้อนี่ให้ทางน้องเพิ่นแหละ เพราะว่าเราได้จ้างนู่นจ้างนี่ไปอีกเนาะ เอ่อใบบินที่สบุญให้เพิ่นได้ซื้อหยังมาสบุญก็ได้แจ้งว่าใบบินแหละเพราะว่าบ่ได้เก็บรวมใบว่า เบิดเท่าไหร่เพราะว่าเงินหันก็เฮาบ่ได้ไปซื้อใส่เฮาหัดหัวไว้เลยเลยเนาะ โดยก็เลยว่า เอาให้เพิ่นเบิดเลยเนาะเงินเดือนสองแสนหันทั้งยาปูเพิ่นก็เว้าอยู่ให้เติมน้ำบอกน้ำมันเด้อเพิ่นน่ะเฮาก็บ่ได้เติมบ่ได้เอาเลยให้พี่น้องเอ้ยเติมบอกน้ำมันเนาะเพราะว่า เฮาเดือนสองแสนนั่นก็ ให้ทางน้องแตวเพิ่นไปเลยแต่วันนี้เอาให้เพิ่นกะ ทางน้องเพิ่นก็ว่าฝากซื้อนม โดย ฝากซื้อนมน้ำมันเอื้อยเด้อเพิ่นให้เอื้อยซื้อนมมาให้ ก็เลยมื้อนี้ก็ได้ซื้อนมมาให้เพิ่น เนาะโดย ซื้อนมซื้อ วีให้ในเด้อคนเดือเพิ่นนะ <laughs> ซื้อนมกับแก๊สหนึ่งหั่นตกอยู่สองแสนเจ็ดสิบพันไปพี่น้องเอ้ยยังเหลืออยู่สามสิบพันเนาะเงินสองแสนเนาะเหลือสามสิบกะพอดี ซื้อวีเนาะซื้อวีวีโฮมในสิบห้าพัน แล้วก็ซื้อขนมในสิบพัน แล้วก็ซื้อขนมให้ชีไส้ตัวน้อยนี่ห้าพันพอดีเป็นสามสิบพันเลยเนาะ โดยเอาก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นเพราะว่าทางน้องเพิ่นกับปกติ สิออกไปข้างนอกหันกะนมหันแพงเนาะอยู่แถวใกล้ๆนี่แพ็คหนึ่งสามสิบพันบ่บัตรอยู่บ้านเฮาแพ็คหนึ่งมีแต่สามพันกีบเนาะ อยู่พี่นะแพ็คหนึ่งสามสิบเพิ่นได้เป็นกล่องเลยกล่องหนึ่งห้าพันเลยพอแพ็คหนึ่งมีอยู่หกกล่องปลาดงเอ้ยโดย ก็ได้เข้ามาเอานมให้ทั้งเพิ่นมื้อนี่ อืม เอา มาพี่มาพี่ มาพี่พี่มาเอาไว้มาเอาเครื่องเจ้านี่ เชิญทางสีไส้เพิ่นมาเอานมก่อน อยู่หลังรถเพิ่นแหละจะเพิ่นเอา เพิ่นมาแบกเอาเลย อืม อากาศก็ไข้แน่มานี่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็สำบายแน่เนาะ มันก็สิบ่ย่านพ่อพี่น้องเอ้ย อืม บ่บ่ย่านฝนตกแต่ว่าได้ยินว่าพายุเพิ่นสิเข้ามาเมื่อวันที่ห้านี่ก็รอถาพังเบิ่งน้ำกันเนาะโดย ว่าแต่ทั้งนะ สองคนแม่ลูก <laughs> โอ้สีชมพูต้องด้วยวันนี้ สีชมพูปะทะกับสีน้ำตาล ไม่ยัง ไปว่าไปว่าไปเที่ยวไปว่า ไปว่าไปเที่ยวไปว่าเมื่อเกี่ยวข้าวน้ำปะเฒ่า ไป <laughs> ไปว่าสบายดี ไปบ่
รถแล้วนี่
ฮะ ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ญาติ
เฮ้ยเดือน
เฮ้ย
มาพี่
ยาก
อีหยังนี่อีหยังนี่นะบ่มาเฮ้ย บ่ บ่สิ เมื่อว่าเมื่อเกี่ยวข้าวน้ำประตูอยู่บ้านโคกพู
เมื่อบ่
จะอยู่น้ำบ่เฒ่าอยู่พี่เด้อเจ้าเด้อแม่เจ้าเจ้าแม่เจ้าเมื่อเด้อ อยากไป
แม่ไป ไป
ใช้คนขับรถมันใช้ลุงค่ะให้ลุงเด้ ให้ลุงเด้
สรุป
ใช้ลุงนะ ให้ลุงเด้ ลุงนั่นใช้ลุงนั่น
ลุงอยู่นู้น
เออเออลุงไปเออลุงไป
แม่เกิด
อย่าเกินเกินอะไรอยู่ไม่ได้ไปใส่จะเกิน ป้าเอิญมาเอานมเจ้าหิไว้มาเอานมหิไว้
ไปเอานมไป
นี่ของเจ้านี่ อ้าวนี่
อ่ะทุจ้าเอาตัวไหนเลย
บี ซื้อตัวนั้นให้เลยสิบห้าพัน
ลองวีกัน
เออ
สองเดือนแล้วปะจ๊ะ
อ่าเถอะ
บ้าบงามแท้
<laughs> เดี๋ยวสิบห้าพันแล้วชื่อบีสิบห้าพันแล้วก็ ชื่อขนมแล้วก็ชื่อตัวนี้นี่ของซีไซ
แล้ว ว้ามีการ์ตูนอีก
จี
งามอังตัง
จี
เพื่อนไปชี้กันเยอะเพื่อน
ถูจ้าก่อน ขอบไอ้งามๆขอบใจเออย่อเราอีก
ได้เชยเนาะ
ฮะ
ได้เชยเนาะ คือว่าชินยอง
โอ้วีแท้ได้นี่นะแข็งคือยังในวีไทยนี่นะไม่แม่นวีเวีย
มีแหง มีแหงยาวๆอยู่
วียาวๆ ตั้งบ่ได้วีผมชองเดือนเพิ่นวะ ว้าว
ตั้งแต่ตั้งแต่บุญแล้ว
บุญใจ
บุญ บุญอันนี้
แก้ให้แน่แก้ให้แน่ อืม
มามาไม่แกะให้ เออตุน
ต้นนี้
กระตุน
ต้นนี้
นี่กระตุนเออกระตุน
มึงได้แม่จะบีเธอเดียวบีลำเลย <laughs> โอ้ย พวกคือเอาแล้วนมอยู่ก้นรถพวก
เลย
นมนั่นแสนเจ็ดแล้วก็เดือสิบเดือสามสิบซื้อวัดเลย ใส่เงินเป็น จะขึ้นอะไรป้าบ่ได้ขึ้นป้าบ่ได้ไปลูกบ่ขึ้นลูกมันฮ้อน
ยางเอา มาไม่แกะให้
บ่เอานมมือเฮือนเจ้าเลยลูกเอานมมือไว้เฮือน
เอานมก่อนนี่นมนี่นี่นมนี่
นี่บอกนมไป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 
เอาถือตัวนี้ของจานี่เอาถือ
อืม
เอาถือเด้อ
มา จะขึ้นอะไรบ่ได้ไปใช้ไปจะขึ้นฮ้อนมาฮ้อน เห็นบ่มันทิมอยู่ก็รถให้
ไม่คืน ไม่ ได้แล้ว
ป้าป้า
ไป
เออ จะขึ้นอะไรบ่ได้พามือไปใช้จะขึ้นขึ้นมาเอิญมาเอานม
<laughs> ได้นมเลยแลน
แต่ว่าห้านทั่วไปนั่นประมาณแสนแปดแสนเก้านี่เป็นเป็นห้านทรง เออแสนเจ็ด
ไปไปซื้อให้ จะเป็นสองแสน
ฮะ
สองแสน
ชื่อใช้สองแสน
อยู่เพื่อนเขา
โอ
ตอน้ปั๊มน้ำมันเขาไปซื้อมันก็สอง
แสดง แสดงว่าแพง แพง อยู่ทางซิโนร้ายเนาะซิโนก็เป็นทางห้านได้ซิโนก็ อืม อ๋อ อ่า อืม เอาเงินสองแสนให้ซื้อบีผมเด้อวะที่แต่ว่าป้าใช้เงินเป็น <laughs> เนาะสีเนาะ
แขวนใส่แขวนใส่บ่เป็นมันก็ไปซื้อนี่ บางหันก็สองแสนสิบบางหันก็สองแสน
อืม อะไรเงินให้ป้ามาซื้อสัน
เสานมเด้อบัดนี้นะ
สาวนุ่ม
เก็บสิตายได้เสาเลย
สาวฤาษีสาวได้บ่สิ
สิได้เงิน
สิลายใช่ไหมว่าไอ้ตนเล่าเนาะสีเนาะว่าขี้บาปเล่าสิลายเงินพอ
สิได้เงิน
ใครอยู่น้องอันสีใส่กินนมตัวนี้น้องพิงมันบ่กินได้นมเป็นซอย
อืม
เพิ่นว่า
นมมันนี้บ่กิน มาแกะ
อืม โอ้ย มองไปช่าง <laughs> แก
นี่
แกะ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 มาแล้วว่าแม่แกะมันเล่นใส่ ของ
ยันไม่กิน
ไอ้นมนี่แสนเจ็ดแล้วก็วีสิบห้าขนมนี่สิบพันอันนั้นห้าพันพอดีเลยสามสิบพัน พอดีสองแสน
ขอบคุณในป่าเด้อ
<laughs> ใช้เงินเป็นพ่อสิป้าว่าได้เรือมาอีก ไม่ให้เรือนะเรือหาพันหาเบิ่งขนมตัวได้หาพันว่ะ
แตะเกายังหกแพ็ค ยังห้าแพ็ค
อืมแก๊สหนึ่งนี่กินได้จักมื้อ
ตั้งแต่เอ่ยสื่อมาคนแรกแล้วก็ทีมงานมาผู้ละแพ็คผู้ละแพ็ค
อ๋อแต่ลุงดิจิเตอร์ซื้อให้ผู้
เลย
เดือนเก้าหรือเดือนสิบอ่ะ เดือนหอเขารับดินได้เนาะ
เลย
ที่ตัวลงผ้าขาวอะเนาะ
แต่บุญ
ป้าตัว
ก็กับบริวีผมแต่พุ่นพุ่นละ
อืมคือนั่นแท้วะ
ให้แต่ว่ามือมือลงใส่บาตรหันวี
อืม อืม
แล้วใส่บาตรบริวีเลย
ปวดโพดอกเนาะสีเนาะแม่ตัว อืม โลก็เดียวดิ
จังสี่ก็สิเก็บมาลูกเอ้ยแม่ละ
เก็บมาเฮ็ดหยังนี่เก็บมาให้แม่ดินบ่แม่มักดินไพ่บ่เก็บมานะ
แม่บ่ฮู้
บูแต้มปะ คำบ่ไพ่นี่
ค่อยค่อยนับแต้มได้
อืมเอื้อยบ่ฮู้เลยนะ
แต่หนึ่งฮอตสิบนะค่อยนับได้
เออเรื่องไพ่เรื่องเบอร์นี่ดินบ่เป็นเลยเอื้อย แซ่บบ่ ใครเราเป็นของไทย เยี่ยมดู
ยกโปะวะใช่ป่ะยกโปะวะ
ฉันว่าโป้เจ้านะ
โปะ สิโปะ
เออ อย่าแต๋วเอ้ย
นี่แต้วหน่อย อ่ะ
อย่าแต๋วหน่อย
เมื่อกี้นี่น้องเพิ่นถามว่าเอ้า ลูกชายกกจะขึ้นมาหน่อย
<laughs> ยังลูกชายกกลูกชายกกกันได้สิดอก
เพิ่นเพิ่นว่าลูกชายจะขึ้นมาหน่อยบักมาหันบ่ว่าบ่น้องมัน
อืม อ๋อสิ ลูกชายกกกันได้ติ
เอ้าจะมีลูกสองคนบ่ก็ว่าแม่น
อืม มีลูกชอง
เพิ่นว่าหน้าตามันคือกัน
คือกันดีแหละ
ก็คือกัน
อืมคือกัน แบบเจ้านั่นแหละจะเป็นแกะเลยแหละพระเจ้าว่าผู้ชายคือแม่คำคูณบ่เรื่องหนึ่งก็เรื่องหนึ่ง
คำคุณทางมีนี่แหละ
อื เนาะ คือพ่อก็บ่ได้อยู่เฮือนได้ติ
เลยไปเฮ็ดเวียกแต่เช้า
อืมเพราะว่าตูบเรายังก็แล้วสมบูรณ์เลยเนาะ
เลย
หรือว่าบ่ได้มีอีหยังของค่าได้คือเราก็มานอนพี่เลยเนาะเดี๋ยวนี้ อืม ก็ว่าแยกกันนอนผัวนอนเทิงเมียนอนอยู่ลุมโอ้ยว่ะ
แม่คอยบอกให้เพิ่นมาย่อเตียงเอา
โอ้เจ้าเตียงนี่ให้เราบ่
เลยเพราะว่า จะก็เอาเข้าคู่เอาเข้าคู่แล้วก็เตียงนี่ก็ไปอยู่กกละมุดพอได้เปลี่ยน
อืม บ่บ่ปะก็ละมุดมันไกลโพด ต้องไว้อยู่หม้องนั่นแหละ
เลย นี่นม
ไผซื้อให้ไผซื้อให้
ป้า
ไผซื้อให้เจ้า ไผซื้อให้
เห็นเขาหาหน่อไม้ไปนำเขาเขาเขา
อืม ไปที่ เอาป้าบ่พาไว้สิแกเอาไปให้อยู่แล้ว เนาะ
เลย
ฟังเบิ่งถามลุงก่อนเพราะว่านี่นัดไว้เด้นัดบ่ายโมงนี่
เลย
อ่า ลอกได้ตัวห่วงบ่นี่
บ่
เดี๋ยวอันว่าพอดีคู่เพิ่นแบบเพิ่นบอกในอะไรวะ หาบ่หรือถ้าว่าบุญนี่เพิ่นต้องแพ้เนาะ
เลย
ถ้าว่าวันคู่นี่เพิ่นเอิ้นว่าหาบ่แบบว่าเพิ่นไปรุมอุดม ไปร่วมดอกไม้กันสินะแบบว่าลูกชิดมีดอกไม้เราดอกเฮืองเอาไปโฮมกันนะมื้อ มื้อวันเสาร์อาทิตย์นี่มื้อเพิ่นเฮ็ดโชว์ดอกไม้บ่มอบให้ให้ลูกศิษย์มอบให้ครูมื้อวันจันทร์สินะ
อืมเอาโลดบ่บ่ห่วงหรอก
ตัดให้ดีกว่า ตัดตัดบ่เป็นได้
เนี่ยเขาก็ตัดยาวๆพี่ เผื่อเผื่อมันเหี่ยวเด้
<laughs> เออตัดยาว เฮ็ดช่อดอกไม้เนาะ
ให้กู ตัดจังซี่
แต่ค่าสอบพุ่นละ ตัดนะ ในแต่ว่าเอ้ยว่ามันบ่มีจักอยู่ไสแต่ว่าเพิ่นเอาแบบว่าเอิ้นอุลมอิหยัง
วันวันครูแห่งชาติเนาะ
แม่นแต่ว่ามื้อวันครูแท้น่ะมื้อใดบ่ฮู้ แต่ว่ามื้อวันจันทร์น่ะมื้อมอบให้น้องพิงแต่ว่า
จักคอยวันวันครูนี่คอยไปหาดอกไม้อยู่ป่าดอกอะยังบ่รู้เด็ดใส่
อืม เนาะ <coughs> แล้วสิ
มาแล้วงามสิฮอดแล้วบ่
แต่เพิ่นจะเอามื้อนี้
อืม
เอาเพราะว่าตอนแรกนี่คือเอ้ยไปรับน้องพิงเนี่ยเอาให้เพิ่นในเสาร์อาทิตย์นี่คือเพิ่นจัดงานจัดงานรอมื้อวันจันทร์
เอาอีก
ไป <laughs> เอาสิเนาะหามีด ได้ถามน้องแต๋วเพิ่นแพงบ่เพิ่นเอาบ่เพิ่นเอารถได้สิเอาน้องน้องไม้น้ำน้องแต๋ว เมื่อ มอบให้อันน่ะบ่แม่นว่านั่นน่ะเพิ่นแบบ เพิ่นว่า ว่านหาบ่ซอยกันที่แบบไผมีก็มาร่วมกันมาจัดช่อดอกไม้เพิ่นน่ะ อืม โอ้แม่มันน้ำล้างแม่แล้วบาดนี้ ค่ะ ไว้ดูดูคนน่ะ นี่แหละนมเนาะเป็น แก๊สน้อยเฮ้ยพี่น้องเลยแพ็คมันคือน้องสีไส้เพิ่นกินนะคือสีไส้กินนะแก๊สนี่หั่น แสนปลายบางหั่นก็คือน้องแต๋วเพิ่นว่าไปซื้ออยู่โรงเรียนหั่นสองแสน แต่ว่าที่สบุญชื่อมันเป็นห้านทรง ห้านใหญ่เพิ่นขายอยู่แสนเจ็ด เนาะโดย อ่ะโอ้ ตัดเอาเอาเอามาใส่ถุงยางพี่เป็นยังมันจะบ่เด็ดตัดเออตัวตัดเอากระยางมาไว้พี่ก่อน
นี่ดอกตัวนี้งาม
หืม
สีตัวนี้
อืม มีดกาเนาะ มันยัดตัดยางบัดนั้นผลบ่เออเฮ็ดช่อไม้ติ
มีดตัวนั้นไปใช้คือบ่เห็น
โตทีมเสล้อนี่
บ่เห็น
ว้าว ชาวบ้านนั่นก็อยู่ในกันกันกระซาบหน่อไม้อะนะ
ยันยัน ยันอยู่น้ำใหม่
อืม มอบดอกไม้ให้เธอ
สุขสันต์วันว่าอิหยังไป
ทุกสันยัง
บ่
เคยได้รับดอกไม้ผู้บ่าวอยู่บ่
บ่เคย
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 <coughs>
คันน้ำอัดลมเนี่ยได้กิน
อ
น้ำอัดืลมกับน้ำโออิชิ
ม อืมมาเป็นนั่นเอา เพราะแล้วตอนนี้ผู้บ่าวเอา
นี่
<coughs> อืมเนาะนี่ก็งามนี่
งาม
เอาตัดสีนั่นนี่
ตัดนี่ มาสิบ่
เฮ้ยวันคู่เอาหน่อไม้น้ำนี่ไปให้เป็นยัง
ฮะ งามเลยดอก
อืม
สีชมพู
ตัวนี้มันแก่ได้แต่ไว้นี่ไม่หรอ
ก็
จงไปในบ่บ่ได้บ่
บ่แอด
ฮะ
แอดละ งามเนาะ
อืมงามมัน บนจะดิ่งของป้าลูกเด้อ บนแหงของดิ่นเด้อ
นี่เนอกกำแพงงาม
อืมไปเอาตัวนั้นเป็นยังตัวนี้ไป
เอาบ่ตัวนี้
เออเอาเอา
เอาบ่
เอาซับกัน <coughs> เอาดอกน้อยนะ ตัวดอกใหญ่มันเกิดมันแก่นะไว้มันมันเป็นเอาในมันปลูกต่อ
บ่ไหว
ฮะ
เกิดเกิดลายโพด ลกถิ่มหมด
<coughs> ใหญ่ของป้าเด้อ
เดี๋ยวคุณป่าเด้อเอามือให้เอื่อยเด้อ
เมื่อเอ้ยพิง ว้ายจ้ะ
โอ้ยตกใจหมด
เอาเอาเอาไว้
ตกใจหมด
เฮ้ย
ออกแล้ว
เอาละว่าทำไมมันติดฉงเลย มันคนงอดอยู่ กำอยู่มือนี่เอ้ยวานถิ่มแล้วเลย
เห็นเอ้ยเอ้ยเห็นตอนนั้นอยู่กุ๊ก
นี่อ่ะ
บอก
มอก
อันนี้ยังน้อย ไตมา
ตัวไม้นี่มาบ่
โดยที่เอามากินื
อ มเดี๋ยวว่างก่อนเนี่ยเมื่อใดอ้ายว่างก่อนจึงช่วยกันเฮ็ด พอดีเอ้ยมีนัดบ่ายโมง เดี๋ยวสิไปเบียกก่อน คิดว่าโตไม่ได้ไปทางใดว่าสิเข้าไปพูดได้แล้ววันนี้ อืม
สิเกียฮอ
แม่น บ่ได้เอาไปให้เพิ่นเอาได้แต่เพิ่นจัดเองเพิ่นได้
อ๋อ
เหมือนเอ้ยจัดเป็นเจียไปให้เพิ่นได้นะ
อืม
อืม ไปไปละ ไปโชว์หน้าบ้านหน่อย อืม แดดแดดแดด
อะไรบ้าง อะไร
เบิ่งก่อน
แล้วก็
อ้าวตัวมันมันสิตายจังหน่อย มันสิโป่งอยู่บ่ อืม เฮ้ย ได้กินขนมเลยเงียบเลย ว้า จ้าจ้า เอาให้ชิมหายดิ เอาหมดกกหมดกกเลย
เอาว่าแต่ไหน
ว่ายากหรอ
อะไรนะ
เออมาเห็ดชอติ
โอ้ยมีดจ้ะ
เอา มาตดเลยไปไล่ละ
เห็นแล้วปะ
เอาเติบมาได้ มาสีละ
เส้นมุงนะอืม
เยี่ยมมากใช้ขนมนะ
หมดละ
เห็นแต่ไม่โอ้ย เออ
อ่ะ ตอนนี้ก็เอาไปตักขี้เด่น
ใช่ป่ะ
เอาไปตักขี้เด่นตอนนี้
อืม ใครมันเป็นของไทย เป็นนั่น อ่ะ ใส่ถุงเขาใส่เนี่ยอ่อนเอาทั้งดอกมันเข้าในบ่เฮ้ย
ดอก
ฮะ
จะแล้ว
เอาใส่บ่รู้เตี้ย ให้เฮ็ดอันอัน อันต้องเอาดอกมันเข้าในบ่ จะบ่เหี่ยว แม่เออชอบดอกมันได้เข้าใน
ดอกบ่
อ่ะ เอาบ่
ทุ่งก็หน่อยเถอะ
ได้ได้นะก็ จะใส่เท่าไหร่ก่อน อืม ยังนู่นน้ำ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หนักบ่
โอ้ย อ่ะเรียบร้อยบาทนี้ เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยตัวเองเฮ็ดเฮียตัวเองเฮ็ดให้ เออขอบใจเด้อที่ใช้เด้อ
เดี๋ยวได้ปลาเด้อ
ขอบใจเด้อ นี่ผู้เสือสีชมนี่นักเลงได้นี่กละ เจ้าว่าอย่าขอเงินมาหน่ะมาพี่ ข่อยจะเมื่ออันเกี่ยวข้าวน้ำนี่ เอ้ยเราอะขอเงินแน่เราอะไปขึ้นรถน้ำข่อยวะแล่นหนีเลย <laughs> โอ้ลูกไผ่อันนั้นนะ
ดื้อ
คนในบ้านนะ
ร้านร้านเงินไม่ตู้
เออ มาย่างผ้าโดดคอในเงินนั่นเราอะ โดดไปว่าขึ้นรถน้ำข่อยข่อยเสียวหายว่ารถเล่นกุนๆเลยบ่เล่นเล่นขึ้นรถได้เล่นหนีเลยย่านได้ หมอเสือสีส้มนะ เนาะ เฮ้ย ซื้อมาให้กินกินเบิดเลยยังยากอยู่ ซาด โห ตักตักให้ไหมตักให้ไหมตักให้ไหม
มามามาโอ้ย
เฮ้ย ไม่แช่แม่ตีก้นนี่เนาะ นี่เจ้านั่งเก็บนี่ฮะนั่งเก็บนี่นั่งลงนี่เก็บนี่ใช่
นี่เก็บอันนี้นี่นี่นี่
เออ
นี่เก็บนี่
เออเก็บนี่ใช่
นี่เก็บตัวนี้ใส่นี่เร็วเก็บใส่เออ
เออ มีหมูดิดเกิดแม่นะมาดิดน้ำ
แม่มาว่างเลย
อ่า อยู่น้ำแม่อยู่น้ำปะเฒ่าเลยชาวแม่มาเกี่ยวข้าวเด้อ
อยู่วะ
ถ้าพอเราตัดนะเราตัดเป็นแถวแล้วก็ไม่แต่เฮาอันว่า
ครับ
อันเอาไว้อันเนี้ยเอามารวบไปเป็นพอเป็นพอนั่นเด้
เลย
แล้วก็โคนขึ้นมาเฮือเถียง
หมด
อ่าป้าป้าฉันโอเคเนาะป้าจะกลับป้าก่อนเด้อ
เลย
อย่าบอกได้ให้อย่าเมื่อนำอีก
เพิ่นจะได้ไปนะแม่คุณ
แล้วบอกได้อยากกิน อยากกิน
คุณไปกินกันนะคะ
ป้าป้าโอเคอ่ะน้องน้องนะสบายดีเด้อเนาะโดยป้าพอดีเอานมไม้เพิ่นแล้วก็คอดอกไม้น้ำเพิ่นหลอดเครื่อง เมื่อรวมกันให้พี่น้องเอ้ย ซอยกันอยากนอนมาจักแตว ยังไปอยากนอน
แอบอยากไป
อยากไปน้ำป้าบ่บ่บ่ป้าสิเมื่อแล้ว เฮ้ย ค่ะป้าเนาะโหให้อยากเมื่อน้ำป้าลงเลยให้อยากขึ้นรถบ่แม่นให้อยากเมื่อน้ำเพิ่นว่าป้าสิพาไปเที่ยว ให้เอาอากเลยเห็นสตาร์ทรถให้อี เก่าคนอื่นก็บ่ให้หรอกมีแต่ให้แต่น้ำสบุนก็บ่ต้องมีแหละเนาะเพิ่นเคยไปน้ำโดยไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อสบายดี